โอ้กระตุกมากกระตุกมากกระตุกมากเดี๋ยวขอขอปรับ frame rate ตัวเองก่อน ร้อนในหัวเลย ทอมสันสตรีมมิ่ง ระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิด กูอุ้ย เทเลทับบี้ไงสัตว์กูจะเสือให้เป็นเทเลทับบี้ อุ้ยลูกซองใครมันเล่นลูกซองวะ เข้ามาละ ใครมันปาระเบิดขยันปาจังเลยวะ เอ๊ะ ว่างๆหน่อยครับพี่ครับทำว่างว่างๆครับอะไรว่างๆวะ มันอยู่ข้างนี้มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน มันได้ยินเสียงวะ อุ้ยอุ้ย โอ้ลูกซองเย็ดเค เกมนมไหมครับ no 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 อยากเล่น PUBG จะเอาไว้กันว่างเฉย จะเอาไว้กันว่างวิธีเล่น PUBG ยังไงให้หัวร้อน ครับเดี๋ยวรอดูรอดูเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวจะ เฮ้ย มันมันต้องมีมันต้องมีหรอ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลย โอ้ย กูรู้กูรู้กูเลยเล่นวิ่งซิกแซกดิ <laughs> กูรู้ไงว่ามันอยู่ข้างหลังแต่กูไม่มีซิกแซกหรอก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกซอง เฮ้ยมันก็ยิงไม่โดนเหมือนกันขอหน่อย มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เดี๋ยวดักให้เดี๋ยวดักให้ อุ้ย ไอคนอยู่ซ้ายมันก็ไม่ cover ให้ด้วยนะ เออกดกระสุนไม่ขึ้น เออโหโดดมาเจอหน้ามันพอดี เฮ้ยเบอร์หนึ่งหลุดว่ะชิบหาย มึงเข้าไปมึงเข้าไปมึงเข้าไปกูต้องเข้าไปอีกแล้ว เอ้ยมันปาระเบิดแต่หน้าตัวเองว่ะชิบหาย กลางกลาง แม่ สวย อุ้ยกลาง เฮ้ยพี่ พี่จะไม่ทน ตอนนี้อ่านอ่านไม่ได้จริงๆอ่านยากมาก ไม่ตอบเลยล่ะ ไม่ตอบออกแล้วโอเค เชิญนะ หลังเข้าหลังเข้า หมอบด้วยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย <laughs> จับจังหวะไม่ถูกเลย อะไรวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ก็ไม่รู้ไม่ได้เปิด ไม่แน่พี่ก็ไม่รู้ไม่ได้เปิด อ๋อมันต้องเปิดไมค์ในเกมไม่ต้องไปปิด Discord ไอ้เลมอนใครก็ได้ที่อยู่ในนั้นเป็นเป็นแอดดิสอ่ะแต่แต่พี่เอาจากไอ้ Discord เนี่ย เออ โอ้อิ่มมากเลย แต่แดนแดน ได้ยินปะ
ไม่ต้องออกดิสกันหมดเลยใช่ไหม
อืม
อ้าว
แป๊บนึงมันไม่ได้ยินเสียง